Did you know คุณรู้
เห็นอะไรเป็นสีๆแล้วมันแช่มชื่นใจนะคะคุณผู้ชมมันรู้สึกว่าชีวิตมีการปรุงแต่งขึ้นมา ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องของสีใช่ไหมคะว่ามันมีอิทธิพลต่อจิตใจ สีของอาหารล่ะคะ สีของผัก สีของผลไม้เนี่ยมันมีอิทธิพลในการที่เราอยากกินอาหาร หรือไม่อยากกินอาหารไหมเรามาดูรายละเอียดไหมคะว่าสีไหนทำให้อยากมาก สีไหนทำให้ไม่อยากกินอะไรเลยค่ะ
Did you know คุณรู้ไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
อุ้ยบ่อยครั้งค่ะที่อาหารที่อยู่ตรงหน้านั้นเนี่ยมันกระตุ้นยั่วต่อมน้ำลายเสียเหลือเกินนะคะ หรือไม่บางทีก็ทำให้เราไม่อยากอาหารซะอย่างนั้นนะคะ เรื่องของเรื่องก็เป็นเพราะว่าสีสันของอาหารนะคะมีผลต่อสมองที่จะกระตุ้นให้เราอยากหรือไม่อยากอาหารได้นั่นเอง วันนี้ค่ะเราลองไปดูกันนะคะว่าสีแต่ละสีมีผลต่อความอยากอาหารของเราอย่างไร สีเทาค่ะ แหมเราจะเห็นอาหารมีสีเทาไม่ค่อยบ่อยนะคะเพราะว่าสีเทาเนี่ยเป็นสีที่ทำให้เราไม่อยากอาหารเป็นสีที่ค่อนข้างทำให้เรารู้สึกหดหู่หรือหม่นหมองโดยธรรมชาติ สีดำค่ะ ถึงจะเป็นสีที่ดูหรูหราเมื่อนำมาทำเป็นเสื้อผ้านะคะแต่สีดำเนี่ยไม่เหมาะที่จะนำมาใช้กับอาหารค่ะเพราะว่าสมองจะรู้สึกว่าสีดำเป็นสีแห่งความไม่สดใสไม่สะอาดหรือบริสุทธิ์สีชมพูและสีน้ำเงิน สองสีนี้นะคะเป็นสีที่สดใสก็จริงแต่อาหารที่เป็นสีชมพูและสีน้ำเงินโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันมีน้อยมากจริงไหมคะสมองของเราจึงไม่รู้สึกคุ้นเคย
มิน่าล่ะ เห็นพี่จำลองกินน้ำสีน้ำเงินแล้วอ้วนเลยไม่อยากกินด้วยเลย
อืม แต่สีที่ทำให้ดูน่ากินก็มีหลายสีนะอย่างเช่นสีเหลืองเนี่ย เนี่ย สีเขียวเนี่ย โดยเฉพาะสีแดง อ่าเห็นแล้วอดใจไม่ได้เลย อืม
สีแดงค่ะอาจจะเป็นสีที่สื่อถึงอันตรายหรือไม่ปลอดภัยแต่งานวิจัยหลายชิ้นนะคะพบว่าสีแดงกระตุ้นความอยากอาหารได้ดีมาก สีเหลืองแน่นอนค่ะเป็นสีที่สื่อถึงความสุขและความสดใส และอาหารในธรรมชาติมากมายเหลือเกินนะคะที่มีสีเหลืองจึงกระตุ้นความอยากได้ดีมาก ลิฟขวดนี้เนี่ยจะเป็นโอลิฟสีดำแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะทำให้เราไม่อยากอาหารมันเป็นเพราะว่าเราเคยสัมผัสรสชาติแล้วมันถึงทำให้ น้ำลายไหลแล้วก็อยากกินเห็นไหมคะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่สีที่เขากำหนดมาว่าสีไหนจะมีอิทธิพลแต่มันอยู่ที่ตัวเราด้วยค่ะว่าเราเดินไปหาประสบการณ์นั้นอย่างประทับใจหรือไม่ประทับใจต่างหากวันนี้นะคะเรื่องสีที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าสีอะไรก็เหมือนกันมันไม่เหมือนกันค่ะเจอกันคราวหน้าค่ะที่นี่ DIDYOUKNOW คุณรู้หรือไม่ วันนี้ลาไปก่อน